ตอนนี้กระแสการเทขายของ Grayscale เนี่ยชักเริ่มที่จะตึงๆ แล้วก็ชักเริ่มที่จะเบื่อๆแล้วในตอนนี้นะครับ V-shape Recovery เริ่มที่จะกลับมาแล้วหรือเปล่านะครับยังไงคลิปวิดีโอนี้ห้ามพลาดเลยนะครับรวมถึงในเรื่องของ altcoins ต่างๆนะฮะก็ถือว่ามีหลายๆเรื่องที่ค่อนข้างน่าจับจ้อง แล้วก็น่าสนใจนะครับโดยเฉพาะในเรื่องของ Sui นะครับที่ราคาก็พัมขึ้นมาค่อนข้างแรงนะครับในช่วงช่วงนี้ ตอนนี้เป็นที่สองรองจาก Solana นะจะมีเรื่องอะไรที่น่าสนใจบ้าง เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวเราไป ดูกันนะครับนะโอเคอย่างเช่นเคยเนาะก่อนที่ไปดูกันยังไงฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันหน่อยนะครับโอเคกดไลค์กันแล้วใช่ไหมครับผม เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยครับสำหรับเรื่องแรกนะครับเดี๋ยวผมขอพาไปดูที่ Grayscale กันสักนิดหนึ่งแล้วกันนะครับหรือว่า Spot Bitcoin อี ที เอฟ นั่นแหละนะครับที่เป็นประเด็นกันมาตลอดช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาเนาะก็ถือว่าโอเคก็ Grayscale ก็ยังมีการเทขายอยู่อย่างต่อเนื่องหรือว่า ก็ยังมีแรงที่ outflow ออกไปอยู่ค่อนข้างเยอะในณขณะนี้นะครับซึ่งถ้าเราดูเนาะวันที่แปดเนี่ย ก็ Grayscale นะครับมี outflow ราวๆสักห้าร้อยสิบห้าล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐนะครับก็ถามว่าเยอะไหมก็เยอะใช้ได้นะครับนะก็ไม่ได้แปลกใจอะไรเพราะว่าเขาก็มี outflow ออกไปเยอะแบบนี้เสมอๆอยู่แล้วนะครับแต่ถ้าเราดูเนาะไม่ว่าจะเป็น BlackRock Fidelity Ark Invest Invesco VanEck หรือว่า เจ้าหนึ่งที่ทางฝั่งสหรัฐก็ยังไม่ได้ว่าจะมี outflow อะไรแต่อย่างใดหรือว่าก็ยังมี inflow เข้ามาอยู่อย่างต่อเนื่องนะครับนะอันนี้ก็ถือว่าไม่ใช่เป็นเรื่องที่ใหม่อะไรเหมือนเดิมนะครับนะในขณะนี้ซึ่งโอเคแหละคนก็เริ่มกลัวว่าเฮ้ยแบบนี้จะมีการเทขาย Bitcoin เยอะมากไปกว่านี้หรือเปล่านะครับแต่ถ้าเราดูแบบนี้ ไอ้ story ที่ Grayscale จะมาขายเนี่ยชักเริ่มที่จะตื้อๆแล้วนะครับหรือว่าคนชักเริ่มที่จะเฉยๆแล้วนั่นเองนะครับประกอบกับถ้าเราดูในเรื่องของค่าพรีเมียมของตัว จี btc นะครับจะสังเกตได้เลยว่ามันก็ขึ้นไปเรื่อยนะตั้งแต่มีการเปิดตัว Bitcoin Spot อี ที เอฟ เนี่ยตั้งแต่วันที่สิบเนี่ยมันก็เติบโตขึ้นไปเรื่อยขึ้นไปเรื่อยหรือว่าพูดง่ายๆหรือว่ามันกำลังที่จะเป็นบวกแล้วในณขณะนี้นะครับนะหรือว่าพูดง่ายๆหรือว่าความนิยมในการที่จะขายเนี่ยชักเริ่มที่จะลดลงไป เรื่อยๆในตอนนี้นะครับแล้วก็ถ้าเราดูนะครับ อี ที เอฟ Volume นะครับจากทาง Grayscale ถ้าเราดูนะวันแรกเนี่ยปาเข้าไป สองพัน ล้านวันที่สอง หนึ่งพันแปดร้อย ล้านวันที่สาม หนึ่งพัน ล้านวันที่สี่ หนึ่งพันสามร้อย ล้านคือ มันชักเริ่มที่จะหมดแรงหรือเปล่านะครับเพราะถ้าเราดู Volume เนาะลดลงไปเรื่อยจาก สองพัน เหลือ หนึ่งพันแปดร้อย เหลือ หนึ่พันหนึ่งร้อย เหลือ หนึ่งพันสามร้อย เหลือ เก้าร้อย เหลือ หนึ่งพันสามร้อย เหลือ หนึ่พันหนึ่งร้อย แล้วก็ล่าสุดเหลือ เจ็ดร้อย นะครับเป็นไปได้ไหมว่าแรงเทขายของทาง Grayscale ชักเริ่มที่จะหมดลงแล้วนะครับรวมถึงอีกหนึ่งสิ่งเจ้าปัญหานะครับนะก็คือ เอฟ ที เอ็กซ์ ที่ตายไปแล้วแต่ยังมาป่วนกันได้นะครับนะเรียกได้ว่า หลายคนนะครับก็มองแล้วนะว่า เอฟ ที เอ็กซ์ ก็มีส่วนสำคัญที่ dump ราคา Bitcoin ในช่วงช่วงนี้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับเพราะว่าล่าสุดขายตัว Trust Grayscale Trust เนี่ยปาเข้าไปกว่า หนึ่งพัน ล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐนะครับเยอะ มากๆเลยนะครับนะซึ่งถ้าเราดูนะครับเทขายไปแล้วในขณะนี้ สองในสาม จาก แชร์ Grayscale ที่เขามี หรือว่าพูดง่ายๆหรือว่ามีประมาณอ่าสมมุติถ้ามี หนึ่งร้อย เนี่ย เทไปแล้ว หกสิบเจ็ดสิบ แบบประมาณนั้นนะครับ ซึ่งโอเค เทไปแล้วยับแล้วในณขณะนี้ เป็นไปได้ไหมว่าตอนนี้เขาเหลืออีกแค่ ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเอง จะมีการเทขายที่ไม่ได้เยอะอะไรมากมาย เหมือนอย่างช่วงก่อนหน้านี้หรือเปล่านะครับ หรือว่าหรือว่าอย่างที่บอกนะว่าแรงเทขายนะครับจากทาง Grayscale Story Grayscale กำลังจะหมดแล้วหรือไม่ อันนี้ก็ต้องไปว่ากัน รอดูกันต่ออีกทีหนึ่งนะครับ เรามัดระวังกันเอาไว้ด้วยแล้วกันนะครับสำหรับสายหมีทั้งหลายนะครับ ทีนี้เดี๋ยวเราไปดูในเรื่องของสาย moon นิดหนึ่งแล้วกันนะครับ เป็นเรื่องของ Full Moon นะครับนะหรือว่าวันพระจันทร์เต็มดวงนั่นแหละนะครับ ก็คือจุดกลมๆด้านล่างก็คือเป็นวันพระจันทร์เต็มดวงนะฮะหรือว่า Full Moon นั่นแหละนะครับ ส่วนใหญ่นะก็มีโอกาสที่จะทำให้ราคาบิตคอยน์พัมขึ้นมานะครับ แต่ผมคิดว่าก็เป็นในเรื่องของการที่เอ่อมันเป็นเทรนด์ขาขึ้นมาโดยเสมอนะฮะ ซึ่งส่วนใหญ่มันก็จะขึ้นเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วนะครับนะ ซึ่งก็ฟังหูไว้หูแล้วก็พิจารณากันเอาเองนะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ใกล้ที่จะถึงวัน full moon แล้วนะครับ ก็คือวันที่ ยี่สิบหก มกราที่จะถึงนี้นั่นเองนะครับนะ ซึ่งถ้าเราดูนะครับ full moon เมื่อไหร่ มักที่จะ pump full moon เมื่อไหร่ มักที่จะ pump full moon เมื่อไหร่ อันนี้ dump อันนี้พัมคือมันก็สลับสลับกันไปนะ ไม่ไม่ได้มีอะไรที่เป็นนัยสำคัญอะไรมากมายนักนะครับ ยังไงก็ลองพิจารณากันดูแล้วกันนะว่า full moon มารอบนี้กลมๆตรงนี้จะพัมหรือเปล่า ก็คงจะตอบแบบนั้นไม่ได้นะครับนะเพื่อนๆมองกันยังไง ก็ลองคอมเมนต์แบ่งปันกันมาก็ได้นะครับ ต่อไปนะครับเดี๋ยวเรามาดูที่ชาร์ต Black Swan ที่เกิดขึ้นกันในช่วงช่วงนี้กันบ้างนะครับ หรือว่าเหตุการณ์ Grayscale นั่นแหละนะครับ เป็นเหตุการณ์ที่เราไม่ได้คาดคิดว่าเขาจะมา dump Bitcoin อะไรขนาดนี้นะครับ เพราะว่า Grayscale ถือว่าเป็นรายใหญ่มากๆอยู่แล้วนะถือ Bitcoin หกแสน Bitcoin อ่ะเยอะมากๆเลยนะครับนะ ซึ่งถ้าเราดูนะฮะถ้ามันเกิด Black Swan มันมักจะเกิดอะไรขึ้นครับ มันมักจะเกิด V-shape Recovery กลับมานั่นเองนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของตอนปี สองพันสาม มีซานะครับนะ ในช่วงช่วงนั้นนะครับ แล้วก็มีเรื่องของ global crisis ตอนปี สองพันเจ็ด นะครับ dump ลงมาตุ้ม แล้วก็ recovery กลับขึ้นไปเป็น V shape V shape คือมันกลับขึ้นไปอย่างรวดเร็วนั่นแหละนะครับ คือเป็น V shape ขึ้นไปเหมือนอย่างช่วงโควิดที่ผ่านมา ลองลองไปดูหุ้นไทยก็ได้นะ ลงมาเป็น V shape แล้วก็กลับขึ้นไปนะครับ อันนี้คือเป็น Black Swan ที่เกิดขึ้น ซึ่งรอบนี้ผมไม่รู้ว่าจะบอกว่าเป็น Black Swan ได้หรือเปล่า อาจจะพูดแบบนั้นได้ค่อนข้างยากนะครับ แต่ก็ไม่รู้สินะฮะ อันนี้ก็ต้องไปว่ากันอีกทีหนึ่ง ซึ่งถ้ามันจะกลับขึ้นมา หรือว่าถ้า Grayscale เป็น Black Swan เล็กๆ จริงๆ เนี่ย การขึ้นมาก็มีโอกาสที่จะเป็น V shape recovery หรือไม่นะครับ ทีนี้เดี๋ยวเราไปดูที่ altcoin กันบ้างนะครับสำหรับกระแสที่กำลังฮอตฮิตในช่วงนี้สำหรับกลุ่มต่างๆ ที่กำลังได้รับความนิยมนะครับ ก็คงจะหนีไปไม่พ้นโอเคมีมีมนะครับนะมีมนี่คือฮอตฮิตสุดยอดอยู่แล้วนะครับนะอันนี้ไปว่าเขาไม่ได้นะครับสำหรับมีมเนาะโดยรวมเนี่ยพัมขึ้นมากว่า สี่จุดห้าเปอร์เซ็นต์นะครับแล้วก็มี เอ็น เอฟ ที Marketplace นะครับหรือว่า BLUR นั่นเองนะครับนะขึ้นมากว่า ห้าเปอร์เซ็นต์ในช่วงช่วงนี้นะครับซึ่งถ้าใครติดตามกันมาก็น่าจะพอรู้กันอยู่แล้วนะครับถ้าใครดูที่ทาง เอ่อ crypto dog dot new slash member นะครับ ก็จะมีในเรื่องของบทความที่เขียนว่า Blur กระแส เอ็น เอฟ ที ที่อาจจะกลับมานะครับ ซึ่งเราไม่รู้หรอกนะว่ามันจะกลับมาหรือเปล่านะครับ แต่ก็ถือว่าเป็นข้อมูลที่ผมนำมามอบให้แล้วกันนะฮะว่ามันมีโอกาสที่จะกลับมาเพราะอะไร หนึ่ง สอง สาม สี่ ก็ว่ากันไปเป็นข้อมูลเชิงพื้นฐานนะครับ เพราะว่าบางทีแล้วผมไม่สามารถที่จะมาทำคลิปแบบนี้ได้เสมออยู่แล้วเนาะก็จะพยายามทำบทความใส่เอาไว้ให้ตรงเนื้อหาพิเศษ ตรงนี้นะครับ หากใครที่ยังไม่ได้เข้าไปสมัครสมาชิก crypto dot new slash member อย่าลืมเข้าไปสมัครสมาชิกกันได้ฟรีไม่ได้มีค่าใช้จ่ายนะครับ เพียงแค่คุณใช้งาน โอ เค เอ็กซ์ เท่านั้นนะครับ ถือว่าเป็นการ support ช่อง Crypto Dog กันด้วยนั่นเองนะครับ โอเค ก็ถือว่า Blur นะครับเป็นหนึ่ง เอ็น เอฟ ที Marketplace ที่เป็นผู้นำอยู่แล้วนะครับ กินส่วนแบ่งแชร์เนี่ยปาเข้าไปกว่า เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์หรือว่าพูดง่ายๆหรือว่าการเทรด เอ็น เอฟ ที บนโลกมนุษย์ใบนี้นะครับ ส่วนใหญ่อยู่ที่ Blur <laughs> ประมาณนั้นนะครับ ซึ่งถ้า เอ็น เอฟ ที มันกลับมาเป็นไปได้ไหมว่า Blur ก็จะมีความคึกคักหลังจากนี้นะครับ ซึ่งถ้าเราดูตอนนี้ก็ถือว่า volume ต่างๆสำหรับการเทรด เอ็น เอฟ ที เยอะขึ้นไปเรื่อยๆ ในณขณะนี้นะครับ รวมถึงในเรื่องของราคานะครับ เรียกได้ว่า all time high ในช่วงรอบสัก สาม เดือน หก เดือน หก เดือนได้ไหม หก เดือนได้ไหม ขอดูซิอ่ะในรอบ หก เดือนนี่คือ all time high ไปแล้วนะครับนะสำหรับ เอ็น เอฟ ที หลายๆเจ้านะครับ ถ้าเราดูอย่างตัว Penguin อย่างเงี้ย Pudgy Penguin นะครับ ขึ้นมาจาก แปดพัน เหรียญเนาะหรือว่าประมาณสัก สองแสน กว่าบาทนะครับ ตอนนี้อยู่ที่ล้านกว่าบาทแล้ว โอ้โห สองแสน กว่าบาทเป็นล้านกว่าบาท สี่ห้า เท่าแล้วนะครับ แต่ก็อย่างว่านะครับนะ ก็ เอ็น เอฟ ที มันก็เร็วแรงทะลุนรกนะฮะ มันขึ้นแรง มันก็ลงแรง หรือว่าบางตัวก็ร่วงยับได้ด้วยเช่นเดียวกัน ยังไงก็ high risk high return อยู่แล้วนะครับ ระมัดระวังกันเอาไว้ด้วยนะครับ แต่ก็ดูเหมือนว่าในขณะนี้ถ้าเราดูชักเริ่มที่จะมีอาการ แล้วก็เริ่มที่จะมีกำไร ถ้าเราดูนะสามสิบ วันเปอร์เซ็นต์ change นะครับ สามสิบ วันเปอร์เซ็นต์อ่าเปอร์เซ็นต์ change หรือว่ามีการ gain ขึ้นมาเท่าไหร่เนี่ย ถ้าเราดูCryptoPunk สิบห้าเปอร์เซ็นต์นะครับ Pudgy Penguin เจ็ดสิบสามเปอร์เซ็นต์ตัวนี้ สี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์นะครับ ตัวนี้ สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ Azuki ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์คือส่วนใหญ่พัมมากระจุยกระจายเลยนะครับ อันนี้คือ เอ็น เอฟ ที นะครับ เป็นไปได้ไหมว่าหลังจากนี้กำลังจะกลับมาคึกคัก ก็คงจะพูดแบบนั้นไม่ได้นะครับ ก็ต้องรอดูกันต่อไปว่าจะเป็นยังไง ผมคงจะตอบไม่ได้อยู่แล้วนะครับ ต่อไปนะครับ เดี๋ยวเราไปดูที่พี่ใหญ่ Ethereum กันบ้างนะครับ ในเรื่องของการเปิดสัญญา short long หรือว่า Open อ่า Open Interest ต่างๆ นะครับ ก็ดูเหมือนว่ากำลังจะร่วงลงไปค่อนข้างเยอะในณขณะนี้นะครับ หรือว่าลดลงไปอย่างหนักเลยนะครับ หรือว่า funding rate มันเริ่มเหือดหายลงไปนะครับ หรือว่าพูดง่ายๆหรือว่าสาย long ต่างๆ ก็ชักเริ่มที่จะไม่ค่อย long แล้วในณขณะนี้นะครับ หรือว่าสาย future ต่างๆ ก็ชักเริ่มโดน stop loss หรือว่าปิด position กันไปค่อนข้างเยอะ ก็ถือว่าเป็น healthy correction มาก ๆ ในณขณะนี้นะครับนะ ก็ต้องรอดูกันต่อไปนะครับนะ เพราะว่าถ้าเราดูนะก่อนหน้านี้คือแบบโอ้โห คนเปิดสัญญา short long นี่คือเยอะมาก ๆ นะครับ ตอนนี้ก็โดน flush out ออกไปค่อนข้างเยอะนะครับ กลับมาสู่สถานะที่ก็ยังสูงอยู่นะ แต่ก็ยังยังไม่ได้สูงอะไรมากนะครับ ลดลงไปค่อนข้างเยอะ ก็ต้องรอดูว่าหลังจากนี้ Market จะ recovery เด้งกลับขึ้นไปได้หรือเปล่านะครับ ทีนี้เดี๋ยวเราไปดูในเรื่องของอีกหนึ่ง altcoin นะครับที่กำลังฮอตฮิตพัมขึ้นมาแรงสวนกระแสชาวบ้านเขานะครับก็คือ Sui นั่นเองนะครับ SUI นะครับเป็นอีกหนึ่งโปรเจกต์ที่เรียกได้ว่าอดีต Dev นะครับนะวิศวกรนะครับที่ทาง Facebook นั่นแหละนะครับเขาได้มาทำโปรเจกต์นี้นะสำหรับ Sui นะฮะก็ถือว่ากำลังที่จะเปิดตัวอีเวนต์สำคัญนะครับนะเป็นครั้งแรกเลยนะครับที่จะเปิดเป็นออฟไลน์เป็น conference นะฮะที่ทางฝรั่งเศสนะครับในช่วงวันที่ สิบ เมษายนนะครับที่จะถึงนี้นะฮะก็ไม่รู้ว่าเปิดตัวในครั้งนี้จะมีอะไรเก่าๆหรือเปล่านะครับไม่รู้จะเหมือน Solana เอ่อ Hackathon ใช่ไหมผมจำชื่ออีเวนต์ไม่ได้นะครับเรียกได้ว่าเป็นอีเวนท์ที่แบบโชว์ตัว Fire Dancer นะครับนะหนึ่งล้านธุรกรรมต่อวินาทีนะครับก็คือมีคือปกติอีเวนต์อ่ะมันจะมีเรื่องเก่าๆอยู่แล้วนะครับก็คือให้คนเนี่ยเข้าไปฟังนั่นแหละเนาะซึ่งเราไม่รู้เลยว่าพอเปิดอีเวนต์แบบนี้จะมีเรื่องอะไรสุดๆหรือเปล่านะครับสำหรับทาง Sui ที่ทางปารีสนั่นเองนะครับในช่วงเมษาที่จะถึงนี้นะครับก็ต้องรอดูกันต่อไปแต่ก็ถือว่า Sui ก็เป็น Smart Contract Platform เป็นระยะหนึ่งที่ฮอตฮิตนะครับตอนนี้ ที วี แอล พุ่งทะลุ to the roof ทะลุหลังคาไปแล้วนะครับนะ all time high ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วในณขณะนี้นะครับก็ถือว่า Sui เป็นอีกหนึ่งตัวที่เป็น non อี วี เอ็ม นะอันนี้บอกไว้ก่อนนะครับเป็น non อี วี เอ็ม ที่มีเม็ดเงินต่างๆหลั่งไหลเข้าไปใช้เป็นรองแค่ Solana นะครับอันนี้จะไปมองว่า Sui เล็กๆหรือว่า Sui จะไม่เจ๋งอะไรแบบนี้ก็คงจะบอกแบบนั้นยากนะครับเพราะว่า Sui โอเคเป็นน้องใหม่จริงๆเกิดมาในยุค bear market แต่เป็น non อี วี เอ็ม หรือว่าเป็นโปรเจกต์ที่ไม่ใช่เป็น อี วี เอ็ม ที่แบบเป็นใช้ในเรื่องของภาษาแบบทาง Solidity หรือว่าใช้แบบทาง บี เอ็น บี Ethereum อะไรแบบนี้นะครับเป็น non อี วี เอ็ม คล้ายๆกับ Solana ที่ฉีกออกมาทำเลยเนาะทาง Sui รู้สึกว่าจะใช้ทาง Move นะครับเป็นภาษา Move ก็คือเป็นภาษาของทาง Facebook นั่นเองนะครับที่ได้เปิดตัวมาตอนปี สองพันสิบเก้า นะเพราะว่าเขาอันนี้คือเขาใช้ใน Libra Blockchain นะฮะแต่ทาง Dev ต่างๆนะครับเขาได้ออกออกมาทำตัว Sui นั่นแหละนะครับก็ได้ใช้ตัวภาษาของ Facebook หรือว่า Move นั่นแหละนะครับแต่ถ้าเป็น Solana เนี่ยก็คือใช้เป็นภาษา Rust นะครับนะอ่ะก็ไม่รู้ใครจะเป็นผู้ชนะนะครับคงจะตอบแบบนั้นยังด่วนสรุปจนเกินไปนะครับนะแต่ก็ถือว่า Sui ตอนนี้มาค่อนข้างแรงนะครับถ้าเราดูนะในเรื่องของเอ่อการปิดบล็อกนะครับนะหรือว่าการทำธุรกรรมเนี่ยโอ้โห ศูนย์จุดสอง วิเร็วกว่า Solana เท่าอ่าอย่างเห็นได้ชัดนะครับเท่าตัวนะฮะ ศูนย์จุดสอง กับ ศูนย์จุดสี่ นะครับแต่ผมคิดว่ามันแบบแค่เสี้ยววินะเราควรจะดูแบบแบบนี้คนคงค่อนข้างยากนะครับผมคิดว่ามันก็เร็วเหมือนกันหมดนั่นแหละนะครับนะมันขึ้นอยู่กับว่าการใช้งานจะเป็นยังไง network ใช้แล้วลื่นไหลมากน้อยแค่ไหนนะครับมีการแฮ็กหรือว่ามีปัญหาหรือว่ามีแอปพลิเคชันต่างๆที่ค่อนข้าง friendly กับ Developer หรือเปล่าที่จะหลั่งไหลเข้ามาทำนะครับผมว่ามันก็มีอยู่หลายๆปัจจัยที่ต้องจับจ้องแล้วก็ศึกษากันนะครับแต่ก็ความเร็วเนี่ยเป็นอีกหนึ่งสิ่งที่โอเคแหละมันดูมันก็เท่ๆดีนะแต่มันก็ไม่ได้เป็นอะไรที่ขนาดนั้นนะครับนะต่อมานะครับเดี๋ยวเราไปดูที่ Vision Pro กันบ้างนะครับอาจจะไม่เกี่ยวกับคริปโตนิดนึงแต่คือมันกำลังฮอตฮิตเป็นกระแสอย่างหนักเลยนะครับ Vision Pro ผมก็เพิ่งเห็นคลิปวิดีโอนี้นะถ้าเพื่อนๆถ้าเราดูนะมันเป็นคลิปที่แบบอันนี้คือใส่ Vision Pro นะครับแล้วก็ถ้าเราดูอันนี้คือดู Formula วัน แล้วมันเป็นแบบ ให้เราเห็นด้านล่างเลยอะบนโต๊ะของเราอะ คือมันเป็นการเปิดประสบการณ์ในการดูอ่ะปกติเราดู Formula One ก็คือดูเป็นทีวีแบบนี้เนาะแต่พอใส่แว่นอันนี้ปุ๊บโอ้โหเรียกได้ว่าเห็นทั้งสนามตรงด้านล่างแบบนี้แล้วก็เห็นเป็นจุดที่วิ่งๆแบบนี้ซึ่งอันนี้ผมไม่รู้ว่ามันมันจริงหรือเปล่านะครับนะแต่ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งสิ่งที่ตัวแว่นอาจจะให้ได้หรือว่า Apple Vision Pro อาจจะให้ได้ละกันแบบนี้นะครับซึ่งตอนนี้ถ้าเราดูนะกระแสกำลังมาแรงนะครับยอดขาย Vision Pro ทะลุ สองแสน ตัวไปแล้วนะครับตัวนี้เป็นตัวละเกือบแสนนะรู้สึกแสนกว่าบาทมั้งนะครับตัวแว่นนะเนี่ยนะเป็นแสนนะฮะคนสั่งเป็น สองแสน เครื่องแล้วนะครับในตอนนี้นะครับก็คิดว่าในไทยน่าจะได้รับความนิยมอยู่พอสมควรเหมือนกันนะครับก็ต้องรอดูว่าพอเกิดกระแสแบบนี้ปุ๊บ โปรเจกต์เกมโปรเจกต์ เอ็น เอฟ ที โปรเจกต์อะไรที่แล้วแต่อะไรก็แล้วแต่ที่มันเกี่ยวข้องกับไอ้แว่นแบบนี้ มันจะเป็น story หรือเปล่านะครับมันดีหรือว่าไม่ดีอันนี้เป็นอีกเรื่องนึงแต่ story สำคัญกว่าเพราะว่า ราคาจะพัมไม่ได้ว่าจะต้องดีหรือไม่ดีราคาจะพัมก็คือ คนจะต้องไปซื้อแล้วก็อ่าแล้วก็คนที่จะเข้าไปซื้อเนี่ยก็คือคนจะต้องมองว่ามันมีอนาคตหรือว่ามันมี story นั่นแหละนะครับซึ่งเราก็ต้องรอดูว่า story ไอ้แว่นตาแบบเนี้ยมันจะมาผนวกผนวกอ่ะผนวกนะครับนะกับตลาดคริปโตได้หรือเปล่านะครับแล้วก็เพื่อนๆคนไหนนะครับที่ยังไม่ได้เข้ากลุ่ม Discord นะครับอย่าลืมเข้าไปในกลุ่ม Discord แล้วก็แจ้งเลข ยู ไอ ดี ตรงนี้ได้เลยนะครับสำหรับคนที่ใช้งาน โอ เค เอ็กซ์ อยู่แล้วนะครับแล้วก็อย่าลืมเข้าไปดูในเรื่องของเนื้อหาพิเศษต่างๆกันได้เลยนะครับแล้วก็ล่าสุดเห็นมีตัว Sovryn นะครับหรือว่าเป็นโปรเจกต์ที่ build สำหรับ Bitcoin โดยเฉพาะนะครับในเรื่องของ DeFi นะซึ่งตอนนี้ก็ดูเหมือนว่าราคาจะพัมขึ้นมาอย่างรุนแรงเลยในณขณะนี้สำหรับ เอส โอ วี นะครับนะก็ลองเข้าไปดูกันได้นะครับสำหรับข้อมูลต่างๆนะครับก็ถือว่าเป็นหนึ่งข้อมูลที่ผมรวบรวมเอามาแบ่งปันกันนะครับบางเหรียญอาจจะพัมบางเหรียญอาจจะไม่พัมแต่ผมคิดว่าสิ่งที่สำคัญคือมันไม่ได้จะเป็นว่าจะต้องพัมซะทีเดียวนะครับสิ่งที่สำคัญคือมันทำให้เรารู้ว่าเฮ้ยมันมีเหรียญอะไรแล้วก็มี story อะไรที่มันอาจจะเกิดขึ้นมันทำให้เราได้เตรียมตัวกันนั่นแหละนะครับนะก็อย่าลืมเข้าไปนะครับดูในเรื่องของแบ่งปันข้อมูลต่างๆตรงนี้ก็สามารถทำได้นะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับเข้าไปดูในเรื่องของ crypto dot news slash member ตรงเนื้อหาพิเศษตรงนี้ด้านซ้ายมือตรงนี้นะครับแล้วก็เข้าไปดูเนื้อหาพิเศษต่างๆกันได้ด้วยเช่นเดียวกันฟรีไม่ได้มีค่าใช้จ่ายเพียงแค่คุณใช้งาน โอ เค เอ็กซ์ เท่านั้นนะครับแล้วก็เพื่อนๆคนไหนนะครับที่ชื่นชอบในเรื่องของการเทรดนะครับอย่าลืมเข้าไปรับดีลดีๆนะครับส่วนลดค่าธรรมเนียมถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ Lifetime หรือว่าตลอดชีวิตเลยนั่นเองนะครับแล้วก็เข้าไปเปิดกล่องสุ่มกล่องได้สูงสุดถึงหนึ่งร้อยสามสิบ ยู เอส ดี ที อันนี้สุ่มนะไม่รู้จะได้หรือเปล่านะครับก็ถือว่าโอเคได้หรือไม่ได้ยังไงคุณได้ในเรื่องของ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ Discount ในทุกๆออเดอร์หรือว่าทุกๆไม้อยู่แล้ว Lifetime ตลอดชีวิตเลยนั่นเองนะครับรวมถึงได้ในเรื่องของเนื้อหาพิเศษต่างๆก็ใส่เอาไว้แล้วยังไงเข้าไปสมัครแล้วก็เข้าไปกรอกเลข ยู ไอ ดี ทั้งใน Discord แล้วก็ทั้งในเว็บไซต์กันได้นะครับนะก็หวังว่าจะชอบแล้วก็ได้ประโยชน์เนาะถือว่าเป็นหนึ่งช่องทางในการกระจายความเสี่ยงไม่ทิ้งไข่ไว้ในตะกร้าใบเดียวหรือว่าไม่ทิ้งพอร์ตไว้ใน Exchange ใด Exchange หนึ่งเป็นการกระจายเอาไว้ด้วยนะครับแต่ถ้าใครต้องการที่จะถือออมเก็บระยะยาวยังไงก็ควรศึกษา Hardware Wallet กันเอาไว้ด้วยนะครับตอนนี้ Hardware Wallet ยังพอหาซื้อได้อยู่นะแต่ถ้าเป็น Bull Run อันนี้พูดยากนะครับนะโอเคก็หวังว่าจะชอบแล้วก็ได้ประโยชน์กันไปนะครับสำหรับคลิปวิดีโอในวันวันนี้นะครับหากชอบยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับทีมงาน Crypto Dog กันหน่อยละกันนะครับ โอเคก็สำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวเอาไว้ไปเจอกันในคลิปถัดไปนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ